26ติด26ไว้ด้วยนะ26ติด26ไว้ด้วยใครยังไม่ได้เลขรัฐบาลไทยเจ๊ ใครยังไม่ได้เลขรัฐบาลไทยเจ๊กดลิงก์ด้านล่างแล้วขอรัฐบาลไทยได้เลยด่วนค่ะ ลิงก์ด้านล่างเลขอยู่ที่ลิงก์ด้านล่าง เลขรัฐบาลไทยอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างใครยังไม่ได้กดเข้าใครได้แล้วเงียบไว้ไม่ต้องพิมพ์มา เดี๋ยวเลขเคลื่อนนะคะ ใครได้รัฐบาลไทยเจ๊แล้วจุจุ เก็บไว้ไม่ต้องพิมพ์ ใครได้แล้ว เป็นเคล็ดลับใช่ไหมเวลาไลฟ์ต้องกินตลอดจริงๆอ่ะบังเอิญเพราะว่าไลน์แมนเพิ่งมาส่ง แล้วเจ๊ก็อยากชิมบังเอิญมาส่งตอนที่ไลฟ์สดพอดี นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เจ๊กินข้าวไงเจ๊กินข้าวเที่ยงเจ๊ทำ IF 16/8กิน8ไม่กิน16 16 ชั่วโมงเนี่ยคือไม่กินอะไรเลย8 ชั่วโมงเนี่ยคือกินตั้งแต่เที่ยงถึง1 ทุ่ม นะคะ ทำ IF นะคะก็เลยแบบทุกคนจะเห็นเจ๊เวลาไลฟ์สดตอนเที่ยงแล้วกินไงเพราะว่ามันเป็นเวลากินของเจ๊พอดี นะนาฬิกาสวยมากขอบคุณค่ะ โอเคจำมาสายด่วนพรุ่งนี้ทุกคนจ๋าสายด่วน พรุ่งนี้สายด่วนเจ้นุ๊กเหมือนเดิมค่ะ1 กับ 16วันที่1 กับ 16ทุกคนเลขประทัดเจ๊ปิดรับแล้วเหรอเอาถามจริง ถามจริงเลขประทัดฉันปิดรับแล้วเหรอ แม่แจกนี้บ่ายให้แคปไปแล้วไงเมื่อกี้ไงลูก เลขประทัดฉันปิดรับแล้วเหรอทุกคนติด62รัฐบาลไว้ด้วยนะ นี่ค่ะอามาแป๊บหนึ่ง นี้บ่ายอะไรให้นี้บ่ายก่อน นี้บ่ายนี้บ่ายแคปใหม่1 2 3แคปนี้บ่ายนี้บ่ายให้แคปครั้งสุดท้ายแล้วนะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะไม่ให้แล้วพอแล้ว ถ้าจะแคปลิงก์ด้านล่างเลยเจ๊ให้แคปแค่นี้พอแล้วแค่นี้ก็ปิดก้อนไม่รู้จะอะไรยังไงแล้วอ่ะลิงก์ด้านล่างค่ะทุกคนจ๋า กดเข้าลิงก์ที่ปักหมุดใครยังไม่ได้รัฐบาลไทยเจ๊แล้วบอกว่ามาจากเจ้นุ๊กได้เลยด่วนค่ะ เดี๋ยวให้แคปทีเดียวแป๊บหนึ่ง ใครได้แล้วเงียบไว้นะ ใครได้แล้วเงียบไว้เลย อุบไว้เลยอุบไว้เลย
และความสูงของเราซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้ได้ มีคนทักมาซื้อครีม
พรุ่งนี้นะคะ 10:30
ปกติมันก็มายื่นครีม
นะคะฉันจะสู้นะคะสู้ทุกงวดนะคะ
ก็ได้ทุกครีมนิดหน่อย
ใครจะว่าฉันแม่นไม่แม่นไม่เป็นไรค่ะรัฐบาลเจ๊ยอมรับนะคะเจ๊ไม่ค่อยเก่งรัฐบาล นะคะรัฐบาลทุกคนขาการที่เราจะเข้ารัฐบาลได้เจ๊ต้องพูดเลยนะว่าต้องใช้ดวงมากๆเจ๊บอกเลยว่าการที่เราจะถูกเลขรัฐบาลไทยได้อะดวงเราต้องดีจริงๆทุกคนเอ้ยบุญบาป ว่าบาปนะ ดวงเราต้องดีจริงๆ ถูกยากมากรัฐบาลไทยเป็นแนวทางที่ถูกยากมากที่สุด ถ้าถูกถือว่าคุณดวงดีมากนะคะ ใครยังไม่ได้เลขรัฐบาลไทยเจ๊กดลิงก์ด้านล่างวันนี้หุ้นเข้ารัวมาก รัฐบาลไทยค่ะ ชื่อว่าแม่ใหญ่เฮง ชื่อว่าแม่ใหญ่เฮงค่ะ2 3 3 4 5รัฐบาลไทยเจ๊ เนาะการที่เราดวงคนเราจะถูกรัฐบาลได้ต้องแบบดวงจริงๆเนาะทุกคนเนาะ ดวงจริงๆทุกคนเอ้ยว่าบาปเนาะต้องใช้ดวงเนาะ รัฐบาลเข้ายากนะคะเลขชอบเจนะ รัฐบาลไทยนะทุกคนค่ะใครยังไม่ได้รัฐบาลกดลิงก์ด้านล่างเลยใครได้แล้วเงียบไว้นะคะชื่อว่าแม่ใหญ่เฮง ชื่อว่าแม่ใหญ่เฮงค่ะลิงก์ด้านล่างเลขเจ้นุ๊กอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะไม่ว่าจะเป็นนิเคอีบ่ายจีนบ่าย นิบ่ายจีนบ่ายใครเป็นสายหุ้นกดเข้าเลยค่ะวันนี้หุ้นรัวหุ้นปังมากนะคะ กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยจ้ะพี่ๆแม่ๆนะคะใครจะเอานิบ่ายจีนบ่ายของเจ๊นะคะเข้าทุกวันเลยนะคะกดลิงก์ตรงนี้นะคะ ชื่อว่าแม่ใหญ่เฮง ใครไม่สู้กับแม่ก็ถอยไปก่อนแต่เราจะไม่ทิ้งแม่นะอุ้ยน่ารักมากลูกอยู่ใน ยังไม่เห็นได้เลยอยู่ในกลุ่ม VP ยังไม่เห็นเลยอยากได้ อยู่กลุ่มไหนเจ๊ลงทุกอย่างแล้วกลุ่ม VP คือลงทุกอย่าง นะคะรัฐบาลไทยเจ๊อ่ะอันนี้นะนี้หนึ่ง อันนี้คือให้ไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ให้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ394อันนี้เจ๊ให้ไปนานแล้วนะเดี๋ยวดูนะ394นะ364อะไรตามได้หมดเลย394เจ๊ให้ไปแล้ว เจ๊ให้ไปแล้วนะคะ394อันนี้อ่ะ แล้วก็ต่อด้วยอันนี้ออมสินออมสินก็ให้ไปแล้ว ใครเล่นออมสินแคปเลยค่ะแคปเลยค่ะแคป1 2 3 4 5แคปออมสินค่ะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ออมสินค่ะนี้ออมสิน นะคะ อันนี้ค่ะเป็น2ตัวชอบใครเป็นสายวิ่งนะคะวิ่ง3งวดนี้ วิ่ง3ค่ะ งวดนี้วิ่ง3ค่ะ36เผอิญว่ามาตรงกับเลขประทัดพอดี36นะคะแต่บอกเลยว่า5335ไม่ต้องเน้นไม่ต้องอัดนะอย่างที่เจ๊บอกไปว่า5335เพราะว่ามันออกไปแล้วนะคะไม่ต้องเน้นนะคะ ไม่ต้องเน้นมากนะคะแบบไม่ต้องอัดมันอะแต่362นี่คือแบบ สวยอยู่ นะ36เนี่ยมันตรงเห็นปะเจ๊ให้36มันอาจจะอัดออก3536 362
มันออก83ไม่ใช่เหรอข้างล่าง
ไม่หมายถึงงวดนี้
งวดที่แล้วมันออก83
โอเคนะฝากเลขประทัดไว้ด้วยนะจ๊ะ เล่นตั้งแต่เจ๊725อู้725 3ตัวตรงนะที่ฉันให้เข้าอ่ะ โอเคนะทุกคนเข้าใจตรงกันนะ ซื้อในเว็บราคาลายเจ๊อ้วนใช่ไหมไม่ใช่ค่ะแม่ใหญ่เฮงค่ะเป็นลายแม่ใหญ่เฮง2 3 4 5กดเข้าไปแล้วขอรัฐบาลไทยเจ้นุ๊กได้เลยลิงก์ด้านล่างกดที่ลิงก์ด้านล่าง จะมีทุกแนวทางของเจ๊ทั้งหมดแม่มีสายด่วนสายด่วนทุกคนฟัง 3,500 คนฟังเจ้นุ๊กนะ เจ้นุ๊กจะพูดครั้งเดียวครั้งสุดท้ายสายด่วนเจ๊จะปล่อยทุกวันมาเป็นอย่างนี้ปกติแล้ว ปล่อยทุกวันที่1กับ16 1กับ16ค่ะรัฐบาลไทยของเจ๊สายด่วนเจ๊จะปล่อยทุกวันที่1กับ16ทุกงวดเวลา 10:30 น. 10:30 น.โอเคนะ
หาล่ะ
โอเคนะ ใครรับทราบใครที่เข้าใจที่เจ๊พูดแล้วขอหัวใจรัวๆหน่อย นะคะขอหัวใจรัวๆได้เลย